การนี้เกิดขึ้นมากในประเทศจีนซึ่งที่ผ่านมาจีนก็พยายามที่จะระงับยับยั้งการมีบุตรมากการระงับยับยั้งสิ่งที่ตามมาก็เป็นเรื่องของการลักพาตัวและเกิดแก๊งลักพาตัวเพื่อขายเด็กนะโดยเฉพาะเด็กชายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้งในประเทศจีนแล้วก็เป็นเรื่องประหลาดนะลูกคนรวยนะถูกลักพาตัวไปนะครับปรากฏว่าไปอยู่ในครอบครัวคนรวยและต่อมาก็มาเจอว่าตัวเองนั้นเป็นลูกของคนรวยซึ่งเป็นความโชคดีโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกคนจนถูกลักพาตัวไปขายให้กับคนรวยแต่ทุกอย่างกลับตาลปัตร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศความขัดแย้งของมหาอำนาจยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะที่เป็นการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ ปรากฏว่าอื้ออึงกันเลยทีเดียวนะฮะไวน์ ของอิตาลี ยันสัญลักษณ์วัวชนคู่บนขวดไม่ได้เลียนแบบโลโก้ Red Bull ชื่อดังนะครับหลังเจอหมายเตือน นะครับละเมิดลิขสิทธิ์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าบริษัทผู้ผลิตไวน์อิตาลีน้องใหม่ จากแคว้นซา ดีเนียนนะครับหมู่เกาะทางตะวันตกของอิตาลีออกมาปัดไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์วัวแดงคู่ของ Red Bull แน่นอนยืนยันแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมท้องถิ่น ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโลโก้เครื่องดื่มชูกำลัง Red Bull หรือกระทิงแดงชื่อดังที่กำเนิดจากประเทศไทย หลังบริษัทได้รับหมายแจ้งเตือนจากบริษัท Red Bull ของออสเตรเลีย นะครับในขณะที่รัสเซียก็ยิงถล่มขีปนาวุธ นะครับเข้าใส่โรงงานไฟฟ้าทั่วยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจ่อเยือนโปแลนด์ช่วงครบรอบหนึ่งปีสงคราม บริษัท รัสเซียระดมยิงขีปนาวุธนับร้อยลูกโดยพุ่งเป้าทำลายโรงไฟฟ้าหลายแห่งทั่วยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้นะครับกลับจากเดินสาย ทั่ว เมืองหลวงยุโรปนะครับเพื่อร้องขออาวุธเพิ่มเติมท่ามกลางความกังวลของทางเจ้าที่ยูเครนว่าปฏิบัติการโจมตีรอบใหม่ของรัสเซียทางภาคตะวันออก จะเริ่ม ไม่กี่วันข้างหน้าในขณะที่ปาฏิหาริย์ก็มีจริงปรากฏว่ากู้ภัยทำการช่วยเหลือเด็ก วัยหกขวบที่ติดซากนะครับสี่วันยอดดับแผ่นดินไหวตุรกีซีเรียพุ่งเกิน สองหมื่นสี่พัน ศพ เจ้าที่กู้ภัย สามารถช่วยชีวิตเหยื่อแผ่นดินไหวในซีเรียได้เพิ่มขึ้นอีกสี่คนนะครับรวมถึงเด็กสี่ขวบที่ติดใต้ซากตึกมานานสี่วัน ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวในตุรกีและซีเรียล่าสุดเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน คนเข้าไปแล้ว ในขณะที่สุดวิปโยคแผ่นดินไหว เจ็ดจุดแปด เมกะจูด ถล่ม ตุรกีนะครับซีเรียฝังประชาชนติดใต้ซากทะลุกว่า สองหมื่น คนไปแล้ว เหตุการณ์แผ่นดินไหวในตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีและซีเรียนะครับ นับเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สร้างความ เสียหายอย่างหนักโดยยอดผู้เสียชีวิตพุ่งทะลุหลักหมื่นฮะ อาคารบ้านเรือนพังได้รับความเสียหายนับพันหลังขณะที่องค์กรบรรเทาทุกข์ออกมาแจ้งเตือนผลกระทบขั้นหายนะ ในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียซึ่งมีพลเรือนกลุ่มเป้าหมายเปราะบางนับล้านล้านคนหน้าที่พลัดถิ่น จากไฟสงครามกลางเมืองและต้องพึ่งพาการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอยู่แล้วนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับจะส่ง เอฟ ยี่สิบสอง ทำการสอยวัตถุขนาดเท่ารถยนต์ เหนือรัฐ 阿拉สกายังไม่ฟันธงเป็นบอลลูนสอดแนมหรือไม่ สหรัฐอเมริกาจะมีการส่ง เครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง ยิงสอยวัตถุโดยไม่ทราบชนิดเหนือท้องฟ้ารัฐ阿拉สกานะครับ เพียงไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์จากที่กองทัพสหรัฐได้ยิงทำลายบอลลูนสอดแนมของจีนที่ลอยผ่านทลายหลายเมืองในสหรัฐอเมริกา โฆษกของกลาโหมของสหรัฐอเมริกาแถลงว่าเครื่องบินขับไล่ได้ยิงอาวุธมิสไซล์วินเดอร์นะครับเข้าทำลาย วัตถุดังกล่าวที่มีขนาดพอๆกับรถยนต์หนึ่งคันโฆษกยังระบุอีกว่าเรายังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของมันและไม่รู้ว่าเส้นทางวัตถุดังกล่าวเดินทางเริ่มต้นมาจากที่ใด ในขณะที่เพนตากอนให้ข้อมูลว่าวัตถุ ดังกล่าวถูกเรดาร์ภาคพื้นดินตรวจพบนะครับและกองทัพได้ส่งเครื่อง เอฟ สามสิบห้า ออกไปทำการสำรวจ จนพบว่ากำลังมุ่งมามุ่งเป้าหมายไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและลอยอยู่เหนือพื้นดินประมาณ สี่หมื่น ฟุตนะครับหรือ หนึ่งพันสอง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อการบินของพลเรือน วัตถุที่ถูกยิงตกนอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐ阿拉สกาใกล้พรมแดนแคนาดาเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลามาตรฐานตะวันออกนะครับ ที่เจ้าที่ระบุว่าทำให้ง่ายต่อการเก็บกู้เนื่องจากทะเลแถบนั้นยังคงเป็นน้ำแข็งอยู่โฆษกของเพนตากอนระบุว่านักบินของสหรัฐอเมริกานำเครื่องบินเข้าใกล้ นะครับวัตถุดังกล่าวพบว่าไม่มีมนุษย์ควบคุมอีกทั้งยังไม่สามารถบังคับทิศทางและรูปร่างไม่เหมือนเครื่องบินด้วยแต่ก็ไม่ฟันธงว่าเป็นบอลลูนสภาพอากาศหรือบอลลูนชนิดอื่นหรือไม่ นะครับในขณะที่วังบักกิงแฮมนะฮะวิตก ออสเตรเลียมีสิทธิ์ปฏิเสธเสด็จเยือนของเจ้าชายวิลเลียมที่สามสู่แดนจิงโจ้นักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า สื่อสหรัฐอเมริกาชี้รัฐบาล เคนเบอรา สามารถนะครับปฏิเสธ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการโดย พระเจ้าชาที่สามและ พระราชินีคาเมรา หากนายกแอนโทนีอันบานิสนะครับตัดสินใจเดินหน้านำประเทศสู่การลงประชามติเปลี่ยนออสเตรเลียเป็นสาธารณรัฐนะครับหลังเปลี่ยนภาพเงินดอลลาร์ออสซี่จากคิงชาลที่สามเป็นวัฒนธรรมชนเผ่าอบอริจินนะครับซึ่งเข้ามาทำการแทนที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะก็ปรากฏว่าหนุ่มจีนถูกลักพาตัวกลายเป็นลูกเศรษฐี พันล้านสุดท้ายพบว่าพ่อแม่แท้ๆก็เป็นเศรษฐีเหมือนกัน คนเรานะฮะมีบุญวาสนาส่งเสียกันสักอย่างนะครับ ยังไงก็ไม่ตกตรกรรมลำบากอย่างเช่นหนุ่มจีนรายหนึ่งถูกลักพาตัวไปขายตั้งแต่เด็กสุดท้ายดันกลายมาเป็นทายาท เศรษฐีพันล้านนะครับพร้อมมารู้ความจริงว่าพ่อแม่แท้ๆก็มีฐานะร่ำรวยระดับเศรษฐีเหมือนกัน หนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับ แผ่ตีแผ่เรื่องชีวิตผกผันนะครับของเหมยจือเจียง ซึ่งถูกแก๊งขโมยเด็กลักพาตัวใจไปจากมณฑลหูหนานนะครับเมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขณะที่อายุได้สองขวบ และต่อมาลูกชายนะครับได้ถูกขายให้กับครอบครัวซึ่งสืบทอด ให้กับเขาเวลาในเวลาต่อมาเนื่องจากว่าเห็นว่าเด็กคนนี้ผอมและตัวเล็กเกินไป เหมยจับพลัดจับผลูได้เจอครอบครัวมหาเศรษฐีในมณฑลฟูเจียนซึ่งรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมและส่งเสียเข้าเรียนจนจบม.ปลาย ได้เข้าทำงานที่โรงพยาบาลซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว อย่างไรก็ตามหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีบอกกับสื่อว่าตนเองมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเสมอหาก เพราะรู้ว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อแม่นะครับอีกด้านหนึ่งผู้กำเนิดเหมยก็ยังคงพยายามติดตามลูกคนโตที่ถูกพรากหายไปกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเล่าว่าเขากับภรรยาผานเฉียงเอ๋อนะครับตั้งหน้าตั้งตาสืบหาลูกชายที่หายไป จนจะเป็นบ้า ครอบครัวยังคงจัดงานเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับลูกชายทุกๆปีถึงขั้นซื้อบ้านเตรียมไว้ให้เพราะเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาความฝันของสองผู้เฒ่าดังกล่าวกลายเป็นความจริงเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วหลังจากเพื่อนคนหนึ่งของครอบครัวอาสาตามหาบุตรชาย ของเขาด้วยวิธีการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ทันทีที่รู้ว่าเหมยจือเจียงตัดสินใจบอกลาพ่อแม่บุญธรรมเพื่อกลับไปอยู่กับครอบครัวตอนนั้นก็เริ่มฝึกงานในธุรกิจโรงแรมของพ่อและแม่ซึ่งคาดหวังให้เขาเป็นผู้สืบทอดกิจการต่อไป พ่อของเหมยกล่าวว่าไม่ว่าเขาจะร่ำรวยขนาดไหนแต่ความรักที่ให้ลูกก็ไม่เหมือนกับพวกเราที่เป็นพ่อแม่แท้ๆขณะที่ฝ่ายลูกชายยอมรับว่ารู้สึกได้ถึงความรักที่พ่อแม่มีแต่มีกับผมนะครับชาวเน็ตได้รับรู้เรื่องราวดังกล่าวก็แสดงความคิดเห็นกันไปแตกต่างกันนะครับทำไมถึงเลือกที่จะทิ้งพ่อแม่บุญธรรมที่ร่ำรวยกว่าบ้างนะครับขณะที่ส่วนใหญ่บอกว่าเห็นใจเหมยที่ไม่เคยได้รับความสุขในวัยเด็กและอวยพรให้เขาสัมผัสกับความสุขของครอบครัวอย่าง แท้จริงนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่า ยู เอ็น รายงานว่าชาวซีเรียถึง ห้าจุดสาม ล้านคนไร้บ้านจากเหตุแผ่นดินไหว เร่งส่งความช่วยเหลือในทันที ยู เอ็น เผยชาวซีเรียกว่า ห้าจุดสาม ล้านคนต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน หลังเหตุแผ่นดินไหวพร้อมขอรัฐบาลและกลุ่มกบฏหยุดยิงเปิดทางให้การช่วยเหลือจากนานาชาติเข้าถึงเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เร็วที่สุด ชนสนั่นรถยนต์ฝ่าทางข้ามรถไฟในสหรัฐอเมริกาถูกม้าเหล็กชนได้รับบาดเจ็บถึงสองราย ระทึกรถไฟเมโทรลิงก์นะครับ พุ่งเข้าชนรถยนต์นะครับพังบริเวณจุดตัดทางข้ามรถไฟที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา เหตุเกิดจากคนขับรถฝ่าฝืนนะครับกฎจักรยาน ขออภัยฮะฝ่าฝืนกฎจราจรขับฝ่าไม้กั้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเตรียมเยือนโปแลนด์ภายในเดือนนี้นะครับครบรอบหนึ่งปี สงครามรัสเซียบุกยูเครน ประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมเดินทางไปโปแลนด์เพื่อตอกย้ำการสนับสนุนรัฐบาลของยูเครนโดยเป็นการเยือนที่สงครามรุนแรงนะครับกำลังดำเนินการในยูเครนมาครบรอบเป็นเวลาหนึ่งปีพอดี นะครับในขณะที่นักอวกาศ เซินโจวนะครับสิบห้าของจีนประสบกับความสำเร็จออก Space Shuttle นะครับเป็นครั้งแรก สองนักบินอวกาศเซินโจวสิบห้าของจีนนะครับประสบความสำเร็จในการออกปฏิบัติการนอกตัวยานเป็นครั้งแรกนะครับเป็นเวลานานเจ็ดชั่วโมงก่อนเดินทางกลับนะครับสถานีอวกาศเทียนทง ในขณะที่ตะวันตกนะฮะปรากฏว่าไม่ตัดโอกาสส่งเครื่องบินให้กับทางฝั่งของยูเครนแต่มีอุปสรรคหลายประการรออยู่ ผู้นำของยูเครนเดินทางไปทั่วยุโรปร้องขอเครื่องบินรบมาใช้กับ รัสเซียนะครับแต่การส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่างทั้งการบินการฝึกบินของนักบินความเสี่ยงที่สงครามจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าบานปลาย ในเรื่องของอิมจองอึนนะผู้นำของเกาหลีเหนือฮะควงลูกสาวออกงานอย่างชื่นมื่น บรรดานักวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วโลกต่างพากันตั้งคำถามเรื่องของทายาทนะครับอำนาจเกาหลีเหนือว่าคนนี้คือตัวจริงหรือไม่หลังนายคิมจองอึนผู้นำ นะระดับสูงสุดของเกาหลีเหนือพาเด็กหญิงคิม จูแอนะครับวัยเก้าขวบทยอยเดินออกงาน ในเชิงปรากฏการณ์นะครับสิ่งที่เราเห็นขณะนี้ก็คงเห็นความขัดแย้งระหว่างจีนรัสเซีย แล้วก็สหรัฐอเมริกา จีนก็ปรากฏว่าถูกทางสหรัฐอเมริกาสอย นะฮะบอลลูนรายวันหลังจากมีการกล่าวหาว่าบอลลูนที่ตรวจสอบตรวจสภาวะอากาศนั้น นะครับเป็นบอลลูนสอดแนมนะครับที่ควบคุมโดยรัฐบาลจีนที่มีบริษัทเอกชนเป็นผู้ดำเนินการคราวนี้สหรัฐอเมริกาก็ใช้ F ยี่สิบสอง ทำการโจมตีอีกครั้งซึ่งเป็นวัตถุที่ลอยผ่านไปยังฝั่งของแคนาดาแล้ว อย่างไรก็ตามก็ตามจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกายังคงหาหนทางจะจบสงครามไม่ได้ ตอนนี้ก็พยายามจะปลุกให้มีการต่อสู้และปรากฏว่า นะสิ่งที่ตามมาหลังจากที่โควิด สิบเก้า หายไปนะครับ การแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข้หวัดนกกำลังจะเข้ามาแทนที่ขณะเดียวกันก็มีรายงาน ที่เป็นข่าวทั่วโลกเรื่องของการกลายพันธุ์นะฮะว่ามีการทดลองรูปแบบใหม่การกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า พอถูกโจมตีเรียบร้อยสิ่งที่ตามมานะฮะไข้หวัดนกก็เข้ามาแทนที่สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธรวมทั้งสงครามพลังงานกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับอย่างไรก็ตามสงครามนี้จะยังไม่จบและจะดำเนินการต่อไป สิ่งที่น่าประหลาดใจฮะเป็นเรื่องของคนรวยที่ปรากฏว่านะถูกลักพาตัวไปนะไปขายต่อ ในประเทศจีนเนี่ยมีความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงอดีตที่ผ่านมาเพราะช่วงการห้ามมีลูกทำให้มีการขโมยเด็กโดยเฉพาะเด็กชายเนี่ยไปขาย นะครับสิ่งที่ตามมาก็มีการซื้อกันเป็นทอดๆสุดท้ายก็ไปเจอตัวของบุตรของตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมากในประเทศจีนซึ่งที่ผ่านมาจีนก็พยายามที่จะระงับยับยั้ง การมีบุตรมากการระงับยับยั้งสิ่งที่ตามมาก็เป็นเรื่องของการลักพาตัวและเกิดแก๊งลักพาตัวเพื่อขายเด็ก นะโดยเฉพาะเด็กชายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้งในประเทศจีนและก็เป็นเรื่องประหลาดนะลูกคนรวยนะถูกลักพาตัวไปนะครับปรากฏว่าไปอยู่ในครอบครัวคนรวยและต่อมาก็มาเจอว่าตัวเองนั้นเป็นลูกของคนรวยซึ่งเป็นความโชคดีโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกคนจนถูกลักพาตัวไปขายให้กับคนรวยแต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศจีนเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกในวันนี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป